สวัสดียามเช้า วันจันทร์ โอ้ดอกไม้บานยามเช้าสวยงามมากนะคะ ได้ยินเสียง แมลงผึ้ง พระอาทิตย์กำลังขึ้น เห็นฝูงแมลงผึ้งนะ มาหาน้ำหวาน จากเกสรดอกไม้ ดอกโน่นขาวสะพรั่งเลยนะ เอฟ ซี หอมหอม คือมันออกดอกมากเลย อะไรจำปา แล้วเดี๋ยวเอาเม็ดมาหยอดอีก เอาเม็ดอันนั้นมาหยอดอีกอยู่บ่ลุง
เอามาหยอดอีกก็ได้ใช่ไหม
บ่ทองอุไรสแมัหมดแล้ว
ในต้นมันดิค่อยเล่มมาแล้วก็มาหยอดหยอดใส่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ท่องอุไลก็ใส่แถวใหม่ก็ได้
ทองอุไรนะแถวนั้นยังมีหยอดอยู่ดู
อืม ลงไป
ได้เริ่มออกแล้วนี่
อืม
นี่เรื่องเรียน
แล้วก็ลดล้ำไปล้ำมาอย่างนี้แหละให้มันซึมค่อยๆซึมเพราะมันมันจะค่อยๆซึมลงไปก้นถุงไง
ค่ะ เอาต้นอันนั้นตายหมดเนาะต้นเลยต้นดอกอันคอสมอส
เป็นยัง โอ้ยถอนออกเนาะเขาจะเอาไว้
บ่
ลุงไม่เอาไว้
เออ
ลุงบอกให้ถอนก็ได้
จะเอาออกทำไมมันก็ ที่อื่นก็ไม่ออกเลยเจ้าอะไร
อ๋อ
ต้องการเอาต้น
เออสมัยทองมันออกสาเนาะ
ต้องการให้แม่ท้องออกหรือเอาต้น ทอดมอดไปเถอะ ทอดมอดเจ้าดูทุกแผงนู่นน่ะ
เออเป็นแผลคุณฟังคุณนะหดน้ำมาอยู่บ่ลุง
เออก็ลดไว้นะนะเผื่อได้หมากมันอีกเผื่อได้เม็ดมัน
ได้เพราะมัน
ลุงบอกว่าเอามาหยอดเม็ดสองสามเม็ด มันหยอดหยอดเลยไม่ต้องขุด
ไอ้แค่แม่พลองนี่แล้วเนี่ยต้นฝั่งนู้นด้วยที่คอยลดทั้งหนาผู้ทั้งหนาร้านจอดอ่ะ
หยอดตามวางตามถุงน่ะ หยอดไปเลยไม่ต้องไม่ต้องขุด
แล้วก็นี่ก็มาหยอดใส่เยอะอย่างนี้
ค่ะ
นี่เนี่ย
วางวางเลย
ก็มาใส่ผิวๆอะไรนี่ในกองไอ้นี่ถ้าเจ้าก็หยอดหยอดไปเลย
อ๋อ แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเอาดินถมเนาะ
ไม่ต้องถมลองผสมเลย
เอามา มาโรยโรยใส่เลย
นะ คนมันก็ อันนี้น่าจะเป็นเบี้ยมันนะวะนี่เบี้ยนั่นนั่นนี่
เออมันก็ขึ้นซาเนาะปกติมันก็จะ
มันซ่ามันมันแห้ง มันแห้งมันแห้ง
มันต้องมันต้องเอาไปแช่น้ำก่อนเนาะ
บอถุงถุงห่อเนี่ยมันมาซุ่มถึงนะมันซุ่มแล้วมันเหยไป
ในตลาดอย่าลืมอาหารลูกๆนะแม่ดาค่ะ
มันก็เลยบ่บ่เหมาะในการงอก เอามาเอาสแลนมาคุ้มกับสแลนคุ้มมันคุ้มในถึง
อ๋อ
เอฟ ซี บอกให้ลุงอะไรมากิน
เราจะเล่นมาคุมเพราะว่าจะต้องเป็นแดดลำไร
ใช่
เดี๋ยวค่อยเอามาเดี๋ยว
ค่ะ
นั่นน่ะ ต้นดอกไม้น่ะถอนเลย
<laughs>
เดี๋ยวมันจะไปแย่งอาหาร
ต้นดอกไม้อันนี้บ่
เอาเอาออกเลย
ค่ะ
ไหนๆทำแล้วทำเลย
โอ้โหคอสมอสขึ้นเยอะเลยแต่ว่าต้นนั้นเราไม่ขึ้นเนาะ เอาขึ้นแล้วนี่เนี่ยแอน ต้นอันนี้ยังก่อนนี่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 
ปิยธร
ปิยาทรนี่ขึ้นแล้วนี่ แตกใบแล้ว เออกำลังแตกใบด้วยนี่ ใบเขียวๆน่ะ
อันนี้ก็ออกเหลืองๆแล้วนี่
กำลังแตกมาน้ำฮ้อนแล้ว
เติมพลังก่อนก็ไปทำงาน
เติมพลังเติมพลังคุณผู้ชมนะ
ปิดแล้วป่ะเสือ มันเดือดแล้วปุ๊บๆแล้ว ปิดแล้วนะ
ปิดเลยปิดเลย
แก้วมันอยากมัน
นั่นไงแก้ว
ได้ได้แล้ว โกโก้หนึ่งต่อหนึ่งซอง
เดี๋ยวใส่ถ้วย
สดเลยใช่ไหม
อ่าแล้วเอาขนมใส่แล้วก็ซด
อืม
มันไม่ต้องใช้มีดนะดาด้า
ทำยังไง
มันมีไอ้นั่นของมันอยู่นะ
บอก
มันมีร่อง
อ๋อนี่ไง
เออมันมีร่องอยู่
อ๋ออันนี้เหรอ มันทำไมมันไม่ได้
ไม่โดนไม่โดนจุดมันหรือเปล่า
นี่ไง
โดนแล้วเหรอ
มันมีแดงป่ะ มันบ่มีแห้ง โกโก้หนึ่งแก้วขนม หนึ่งก้อน เอาอยู่ เมื่อเช้านี้ลูกๆค่อยวิ่งตามแม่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 หนูหิว ค่อยจะออกเดี๋ยวเปิดประตูทำอะไรเสร็จแล้วก็จะออกไปซื้อ
มันข้นต้องน้ำเยอะๆ
อืม ใส่ให้เลยเต็มแก้วเลย เต็มแก้วเลย
โกโก้ทีพีของเราเข้มข้น
เต็มข้นต้องแก้วใหญ่ๆต้องถ้วยกาไก่เหมือนลุงพันธุ์เอามาให้
เออนั่นแหละแบบนั้นแหละ
เอานี่สักหน่อยไหมเพิ่มให้มันนัว
เออ ชูรสใส่หน่อยก็ดีนะ
ปรุงรสเลยใช่ไหม
ซอสซอสอะไรนะ
มิกกี้
อืมซอสมิกกี้ใส่เลยก็ดีนะ
ไอ้ด่ากันรับทันดันควัน
คือไม่ต้องเติมอะไรแล้วนี่มัน เข้มข้นแล้ว
ดูที่ทองเรากรากกรากกราก โอ้ย
ของเราก็ก็กักก็กัก
ของก้อยก็ร้องเหมือนกันขนาดก้อยอัดเต็มที่แล้วเมื่อคืนนี้นะ พอได้เวลา
อ้าวใส่ถ้วยเลยบ่เสือ
อืมเพราะว่าจะเอาขนมปังใส่
อ๋อ
อืม
นมก็มีนั่นน่ะ
อืมไม่เอา
มันย้อนแสง
มันพอดีแล้ว
อันนั้นนม นม
รสชาติอร่อยอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ต้องใส่นม
กินโกโก้ค่ะ เอฟ ซี เอ้ย ห่อนๆขนมมา
รองท้องรองท้องคุณผู้ชม อย่าลืมนะฮะโปรเดือนมีนาคมนะฮะ โปรสำหรับชุดบำรุงผิวเซรั่มหนึ่งครีมหนึ่งกันแดดหนึ่งในราคาหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
โอ้เสือจำได้ดีเนาะ
โปรที่สอง กาแฟสองโกโก้หนึ่ง ในราคา แปดห้าเก้า โปรที่สาม คอลลาเจนสอง โกโก้หนึ่งในราคา เก้าศูนย์ศูนย์ โปรที่สี่ สบู่ สิบก้อน หกห้าศูนย์โอ้เมื่อวานเขาจัดโปรอะไรนะหนึ่งชั่วโมงเหรอสิบสายเหรอ
หมดเขตแล้วมั้ง
เออโอ้ยใครซื้อทันก็ดีใจด้วยนะ
สบู่ อืม ถ้าถ้าเวลาจัดโปรนี่รีบเลยนะ
สุดคุ้ม
เอ ฟซี
อืม
นะเพราะมันมี
เมื่อวานเขาจัดโปรสบู่
มันมีจำกัด
สบู่เท่าไหร่นะยี่สิบก้อนหนึ่งพันป่ะแอน สิบสายเหรอ สุดคุ้มมากเลยเนาะ
สุดคุ้ม หมดแล้ว
อืมเฉพาะในไลฟ์อืม
ต้องรอจัด
ก็เหมือนรายการทีวีอ่ะเห็นไหมเวลาเขาจัดรายการอ่ะเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นอะไรเงี้ย
ต้องรอจัดโปรใหม่เนาะ
แม่ดาวยำโรให้เสือหน่อยดิ
สูงใช่ไหมเหมือนพี่มนต์เลยไหมโอ้เหมือนพี่มนต์เลย
ใครบอกอะไรปะปู
ถ้าอยากถ้าอยากตัวอ้วนก็กินเยอะเหมือนพี่พลอยใช่ไหม
ลาทุกคนจะกลับกกอก
กินข้าวเยอะ
อืม
อ้วนจะมั่มเลย
ลาทุกคนที่นา
เขาบอกว่าไปสามวันเขาบอก
อ๋อแอดมินจะกลับโกโก้ค่ะ
ไปกี่วันนะคะไปกี่วัน
เขาจะลาสวกลับโกโก้แล้ว
ไปกี่วัน
อืม
ไปสองวัน
เพราะว่าลุงกับป้าไปส่งเขาและอีกสองวัน
ป้าไปสอง
อ่าสองหนึ่งมาแล้วสองหนึ่ง
ให้ลุงกับป้าไปรับเขา
สองหนึ่งมาแล้ว
สวัสดีนะคะ คุณเฮียงนะคะคุณเฮียงคุณเฮียงให้หัวใจพลังบวก
เออรถหนู
มิน
คุณเฮียง
มินจะกลับกกอกเหรอป้าปูจะไปเล่นสวนน้ำนะ มิน
คุณยงนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณยุพันธ์
ได้ยินหรือเปล่าป้าปูจะไปเล่นสวนน้ำนะมินจะกลับกกอกเหรอ
คุณภาษาอังกฤษคุณสมควร
ชวนไปเขว
คุณอวตารไร้นามนะคะคุณภาษาอังกฤษกลับแล้วเหรอคะน้อง
มันจะร้องไห้สรุปแล้วจะไปเล่นน้ำจะไปกับอาพลอย ให้เลือก
เอา
น้องพัด
เอาแล้วไม่มีคำตอบ
เอายังไง สรุปว่ายังไง
สรุปยังไงเนาะสรุปยังไงเนาะนี่
มิน มิน มินไปเล่นน้ำแล้วจะกลับกับอาพลอย
เออ
อ่ะ ตอบตอบ
ใครเนาะจะช่วยแม่ดาเปิดประตูเนี่ย
อ๋อกลับกับอาพลอยโอเคคำตอบถูกต้องแล้ว
เอาไม่ไปกับ ไม่ไปเล่นสวนน้ำบ่
ใครเนาะจะช่วยแม่ดาเปิดประตูเนาะ
ใครน้อยจะไปเปิดน้ำ ใครน้อยจะไปเปิดน้ำให้ป้าแอนน้อยเนี่ยนะ
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณอัธยุทธ์นะคะคุณจตุพร
ไหนเมื่อเมื่อเย็นยังไม่ได้ตรวจทรายจะดีไซน์เลยอ่ะ
คุณการจนาคุณภาษาอังกฤษ
ยังไม่ตรวจจะดีไซน์เลยสวยไหม
คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
ฮะ
สวัสดียามเช้าค่ะป้าดาสวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษคุณสุวรรณา
เอาป้าแอนล้างกระบะอันนี้อยู่แล้ว ยังเลยค่ะลูกว่าจะไปก็เลยมาตรงนี้ก่อน
คุณภาษาอังกฤษ
ไอ้ที่เพาะพันธุ์นะคะ
งอกแล้วเหรอแอน
เย็นเริ่มมอกแล้วนะไอ้ที่ที่เราเอ่อเพาะอ๋อไม่ได้มามาเล่นด้วยกันก่อน
เล่นด้วยกันแบบนี้เลยเหรอ
มาเล่นด้วยกันอะไรจะจะไปรดน้ำต้นไม้แล้ว
อ๋อ อ๋ออย่าเพิ่งไปไหนเล่นด้วยกันก่อนบ่
ไม่ได้ไม่ได้เขามีงานเขามีงาน
ไม่ได้เขามีงานต้องทำ
เขาทำงานเสร็จเขาก็
เอ้า
ก็รดน้ำต้นไม้ทำความสะอาด
ป้าปุ๊ต้องไปกวาดลานป้าแอนต้องไปรดน้ำลุงเสือก็ต้องไปรดน้ำ
เบดาต้องไปเปิดประตู
ทำงานเสร็จก็ไปสวนน้ำ
ไปไปไปเปิดประตูช่วยเบสไป
อ้าวแล้วไม่กลับกกอกเหรอ
เดี๋ยวมาไม่ทันรถตู้นะ
เดี๋ยวมาไม่ทันรถลุงนะ
อะไรอะ
โอ้ถ้ามาแล้วไม่เจอเขาไปก่อนทำไงเนี่ย
อ้าว เออ
เออ เสร็จเลยนะถ้ามาแล้วไม่ทันนะ
เอางั้นก็ไปเลยปะไปไปไปทำงานไป
ไป
เอยพอเรารดน้ำต้นไม้เสร็จเราก็จะไปดูช้างไหม
ไป
ใช่ใช่ใช่ไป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 
ก็ไม่ต้องไปไหนเลยมาอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ไม่จะอยู่อะไรล่ะเขาก็จะทำงานเสร็จเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกัน
ไม่ต้องไปไหนเลย
อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน
อ๋ออยู่นี่เลยไม่ต้องไป
ไม่ได้
แค่ไปซื้อขนมเฉยๆ
ไหนเลย อ๋อ
เอาแล้วมินล่ะมินจะอยู่ไหมอ่ะ
อยู่สิ
จริงเหรอไม่ไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้ได้ยินว่าจะให้ลุงพลไปส่งนะ
มิน มิน มินไม่อยู่แล้วมันก็เหงาดิ
คุณพัฒนะคะแม่ดาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณภาษา
มันก็เหงาแล้วเนี่ย มินไม่อยู่เหงาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปกกอกหรอก
อังกฤษนะคะ
เออมินไม่ต้องไปหรอกอยู่เล่นกับเรานี่แหละ
เจอจำปาหรือยังคะเจอแล้วค่ะ
ไม่
อ้าว
บอก
ให้ให้ไปไปคนเดียวเลย
ให้แฟนไปไหนคะ
คุณทองดีนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
โอ้ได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 ้โอเค
ไป
เราไปทำงานกันเถอะเราก็จะได้ไป
ลืมตะกร้าเลยไปไป
ไปเราไปทำงาน
สวนน้ำกัน
ไปเปิดประตูก่อนนะ
แล้วนะ
ไม่ต้องไปไหน
บายบาย
bye bye
ไปรดน้ำดอกไม้ก่อน นะ
bye bye แยกย้ายแล้วแยกย้ายแล้ว
ส่งมินแล้วนะส่งมินขึ้นรถแล้วนะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะ
bye bye เดินทางปลอดภัยนะลูก
สวัสดีและสวัสดีสวยๆก่อนแล้ว
ไปดีกว่า
สวัสดีก่อน bye bye ก่อน เดินทางปลอดภัยค่ะ
แล้วเรามาเจอกันใหม่ลูกวันหลัง
ไหม
ไปไหนก็ไม่ได้
ว้า
อ้าว